โอเคครับ อันนี้มาตอนที่สองนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มเลยนะครับ ก็
ตะปูเป็นสีดำ
จะสังเกตได้นะครับว่าจะเห็นอะไรมาเกาะตะปูเป็นสีดำๆนะครับ
5 นาที เดี๋ยวเพิ่งกด stop ก่อน ไม่ใช่เหมือนเดิมนะฮะ นี่ก็เวลาผ่านมาเกือบ2 นาทีแล้ว เกือบ2 นาทีแล้วนะครับ โอเคครับ2 นาทีแล้วครับ เดี๋ยวเราเอามาไว้ข้างนอกก่อน และนี่ครับคือสภาพหลังจาก เราไปแช่ในสระ
เศษตะกอนที่มันเหลืออยู่ในสารนะครับ
แล้วส่วนนี้คือตอนที่สามก็คือสลับขั้วนะครับ
ไม่มีใครทำให้ฉันรู้สึกดีเท่าโชกุน
อันนี้มันไม่เกิดอะไรขึ้นใช่ไหม
นี่คือผ่านไปสักพักแล้วนะครับ รู้สึกว่า แท่งเหล็กจะมีตะกอนมาเกาะแทน มีตะกอนมาเกาะแทน ส่วนตะปูว่าตะกอนได้หายไปครับ
แต่ว่าที่คำนวณนี่ให้คำนวณเป็น
นี่ครับ